วันนี้มาอยู่กับเด็ก โฟกัสน้องโฟกัสสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไทยแลนด์สวัสดีค่ะพบกับพวกเราอีกแล้ว I Like Channel วันนี้มาอยู่กับเด็ก
Channel
โฟกัสน้องโฟกัสสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้น้องโฟกัสจะมาทำอะไรเพื่อนๆดู
ทำช็อกโกแลต
ทำช็อกโกแลตเหรอ นี่ มีสองแบบ มีแบบผู้หญิงกับแบบผู้ชายเห็นไหม
ซึ่งมันก็ต่างกันแค่สติกเกอร์นั่นแหละ
ใช่ มีสติกเกอร์ น่ารักน่ารักในนี้ มาแกะกันเลยให้โฟกัสแกะก่อนเนาะ
ไม่มีเล็บ
ไม่มีเล็บมาประเดี๋ยวแกะให้ได้ไหม
เอาแกะได้แหละ พอดีเก่งเกินไป
ค่อยๆแกะ ผัดกันแกะเลย ไหนของโฟกัสได้อะไรมั่งคะ โอ้ ก็จะได้แท่นมาด้วยเนาะ
เป็นแม่พิมพ์
อ๋อเป็นแม่พิมพ์
แท่นอะไรล่ะ
<laughs> เป็นแม่พิมพ์ทำช็อกโกแลต อ๋อ นี่ไง
มีช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่แล้วก็บิสกิตค่ะ
บิสกิต
นี่
นี่ โอ้ แล้วก็มีสติกเกอร์ น่ารักน่ารักด้วย
สติกเกอร์แล้วก็เป็นเหมือนพื้นหลังฉากหลัง
ไหน อ๋อ เป็นฉากหลัง เป็นสวนสนุกด้วยนี่ นี่ โอ้สติกเกอร์น่ารักจังเลย เหมือนแต่งตัวแล้วก็เหมือนเอาไปแปะกับฉากนี้ใช่ไหม
ใช่
มาเดี๋ยวเราค่อยแปะ เราแกะอีกอันหนึ่งก่อน ของป้าเดีย แล้วก็เอาเหมือนกัน นี่ไง มีช็อกโกแลตแล้วก็บิสกิตเหมือนกัน
อุ๊ยฉากคนละฉากด้วยนี่
อุ้ยคนละฉากอันนี้เป็นสวนสัตว์นี่เห็นไหมของผู้ชายเป็นสวนสัตว์ น่ารักนี่ของผู้ชายเห็นไหม
น่าจะสุ่ม อันนี้น่าจะสุ่มฉากหรือเปล่าคะ
สุ่มฉากเหรอ น่าจะใช่ ชุดของผู้หญิงเหรอ ชุดของผู้หญิงจะเป็นแนวแบบ
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงอ่ะน่ารักน่ารักเนี่ยเห็นไหม
เหมือนแต่งคอสเพลย์
แต่งคอสเพลย์ไปอยู่สวนสนุก แต่ของผู้ชายนี่ก็จะเป็นเท่ๆนี่ไปอยู่
เหมือนแต่งฮาโลวีน
แต่งฮาโลวีนด้วย <laughs> แต่ก็มีชุดแบบแนวแบบไปสวนสัตว์ได้ด้วย โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำช็อกโกแลตกันก่อน มา เริ่มกันอะไรดี
เขาบอกให้ทำอย่างนี้นะ
เขาให้ทำยังไงนะโฟกัส
ให้เอาอะไรนะ
มาก็จะแกะให้มา
ตัดหัวแกะก็ได้อันนี้ก็คือให้ใส่สตรอเบอรี่ บีบช็อกโกแลตหรือสตรอเบอรี่ลงในแม่พิมพ์ประมาณครึ่งหนึ่งของช่องค่ะ
อ๋ออ่ะ
เราค่อยใส่บิสกิตลงไป
บีบช็อกโกแลตก่อนกับ
ทำเหมือนคนละ
หรือสตรอเบอรี่คนละอันค่ะ นี่โฟกัสกำลังบีบอยู่
มันบีบยากนะ
มือหนูรู้อะไรลูก
ไม่รู้ ก็ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตนะคะ บีบช็อกโกแลตลงไป เห็นไหมเอ่ย
คือ
พอไหมเนี่ย
พอเละ แต่เราก็ใส่บิสกิตลงไป
ใส่บิสกิตไปด้วย
อุ้ยมือเลอะทั้งสองข้างเลยมือเลอะอะไรเนาะ
โอ้มีแท่งๆอย่างนี้ด้วยนี่ไง แท่งบิสกิต
รู้รสชาติบิสกิตอะ
อยากรู้รสชาติบิสกิตอ่ะกินซะแล้ว <laughs> พอไหมเนี่ยฮะโอเค แล้วป้าเดียทำช็อกโกแลตก่อนละกัน ใส่เข้าไป บีบยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ
ความรู้สึ
้
กก็เหมือนยาสีฟันที่ นั่นแหละ <laughs> ยาสีฟันที่กำลังจะหมดแต่ว่ามันไม่ออกให้ด้วย
ใส่สตรอเบอรี่ไปด้วย
น้ำลายสตรอเบอรี่หกไปหมดเลย
โอ้ยค่อยๆบีบ ไม่รู้มันจะออกมาสวยไหม ไม่สวยแต่ก็น่าจะกินได้อยู่
ห่วงกินก่อนค่อยห่วง
<laughs> ต้องกินก่อน หน้าตาไม่เป็นไรกินได้ก็พอ <laughs> แล้วก็ใส่บิสกิตลงไป โอ้สวยงาม
มาจ้า มองไม่เห็น
<laughs> ตั้งใจทำ
เพื่อของกินที่อร่อย
ในสามันแล้ว ไหน
มันเหมือนเป็นช็อกโกแลตล้วนค่ะ
ช็อกโกแลตล้วนเลยโอ้ น่ากินจังเลย ทำน่ากินจังดูของป้าเดียดิ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย อารมณ์เหมือนอะไร เละๆไหนถึงไหนแล้ว
อันที่6แล้ว
โอ้
ไปแบบไวๆ
ไปไปไวๆ
เหมือนมาม่า แล้วส่วนผสมก็หมดไปแบบไวๆค่ะ
ไหนเราจะรอดกันไหม นี่ไงใช่ของป้าเดียนี่ไงยังมีอีกฮะ
ลองกิน
กินเลยลูก
ให้ลองกินคืออร่อย
อ่ะ อืม
รับรู้ถึงความกรอบ
กรอบมากอร่อย แล้วพอเราทำเสร็จเราทำไงต่อ
เอาไปแช่ช่องฟรีซ 10-15 นาทีค่ะ
10 ถึง 15 นาทีนะเดี๋ยวเอาไปแช่ก่อน ดูก่อน ไปเห็นตู้เย็นแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยขนมเต็มไปหมดเลย
เต็มเลย
มาแช่ไว้ช่องฟรีซ ระหว่างที่เรารอช็อกโกแลตแข็งเราก็มาติด ตัวการ์ตูนกันดีกว่าสติกเกอร์ เอาล่ะเราจะมาติดสติกเกอร์กันนะ ของป้าเดียเป็นสวนสัตว์ใช่ไหมแล้วก็เป็นตัวผู้ชาย
ของโฟกัสเป็นสวนสนุกค่ะ
เอาสีไหนดี
มีชมพูกับสี
สีชมพูสิ สีชมพูจะเข้ากว่า เป็นเจ้าหญิงถือกระเป๋าน่ารักจังเลยดูสิ
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
นี่เพื่อนๆนะเสร็จแล้วว้าว เจ้าหญิงถือกระเป๋าเห็นไหมเนี่ยชัดไหมเนี่ย ดูสิ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าหญิงองค์หนึ่งใส่ชุดสีม่วงถือกระเป๋าสีชมพู
รองเท้าสีชมพู
มีรองเท้าสีชมพูแล้วก็มีมงกุฎดอกไม้สีชมพูกำลังจะไปเล่น
อธิบายละเอียดมาก
ไวกิ้ง
ไวกิ้ง
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
ใส่กระโปรงไปเล่นไวกิ้งใส่กระโปรงไปเล่นไวกิ้งโอ้โห
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ โอเคต่อไป
จะมาดูของป้าเดียกันบ้างนะคะ
ของป้าเดียของป้าเดีย เป็นสวนสัตว์นะป้าเดียจะแต่งตัวอะไรเดีย แต่เพื่อนๆเลือกซิจะแต่งตัวอะไรดี ดูว่ามีมือ นี่ แต่งตัวเหมือน ร็อกสตาร์
อันนี้ดี
ไปเดินป่าแอฟริกา ท่ามกลางสิงโตกายีราฟ และนกอินทรี
เล่านิทานเรื่องนี้สักเรื่องสักตอนสิ
นิทาน มีกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งถือกระเป๋าเป้เดินเดินงงๆหลงไปในป่า อยู่ดีๆก็รู้สึกหิวน้ำขึ้นมาแล้วไปเจอสิงโต สิงโตก็บอกว่า มาทำไม มาทำอะไร เด็กหนุ่มคนนี้ก็ตกใจมากวิ่งหนีไปไปเจอยีราฟ โอ้มันคอมันยาวขนาดนี้ เด็กหนุ่มก็ถามยีราฟว่า แถวนี้มีน้ำกินไหม ยีราฟบอกว่า นู่นเดินไปไกลเลย เด็กหนุ่มก็เลยเดินไป แล้วก็โดน นกอินทรี จิกผม
จิคา
<laughs> แล้วเด็กหนุ่มก็เลยร้องไห้กลับบ้านไป ก็ไม่ได้กินน้ำแถวนั้นกลับไปกินบ้านที่บ้านเอา จบ
ไหนว่าบอกมันหลงอะ
นิทานเรื่องนี้ อ้าวหลงแล้วไง
หลงแล้วก็
ตกใจไงตกใจก็เลยกลับบ้านถูก <laughs>
การตกใจคือกลับบ้านถูก
ใช่ตกใจแล้วกลับบ้านถูก
เดี๋ยวบางคนเขาก็หลงแล้วก็ทำให้ตัวเองตกใจแล้วก็วิ่งไปไหนก็ไม่รู้
<laughs> นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าฟังคนบ้า
ซึ่งคนบ้าอยู่นี่ค่ะ
อ้าวโฟกัสเปลี่ยนชุดแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ไหนเปลี่ยนชุดอะไรเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
เป็นชุดที่น่ากลัวมากเลย
เป็นชุดที่น่ากลัวด้วยว้าว เปลี่ยนเป็นชุดที่น่ากลัว ไหน
แล้วจ้า
กระเป๋าแล้ว นี
ชุด่ที่น่ากลัวมากเลยค่ะ
น่ารักดีออก ไม่เห็นน่ากลัวเลยน่ารักมาก
เล่านิทานปะ เล่าอะไรเล่าอยากฟัง
ได้ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาจากอวกาศ ซึ่งเธอมาจากดาวกุละกุละ เป็นดาวที่มีแต่ สีฟ้าฟ้าดอกไม้สีฟ้าฟ้าทุกอย่างเป็นสีฟ้าหมด
แต่ทำไมกระเป๋าสีชมพู รองเท้าด้วย
ไปเจอมา อยู่ดีๆเดินมาก็เอ้าสีชมพูนี่ <laughs> เธอเดินทางมายังโลกไงเธอไม่เคยเห็นสีอื่นเลยนอกจากสีฟ้าพอเธอมาอุ้ยทำไมกระเป๋าสีชมพูอันนี้สวยจังเลยอ่ะขอถือหน่อยได้ไหมพอเดินไปเธอไม่มีรองเท้าไงเธอเดินไปอ่ะเธอเดินเท้าเปล่าอ่ะแล้วเธอก็ไปเจอรองเท้าสีชมพูเธอก็เลยชอบ <laughs> เธอก็เลยใส่รองเท้าสีชมพูเนี่ยแล้วก็เดินเข้าไปในสวนสนุกเธอก็เลยดีใจจังเลยว่าทำไมมีหลายสีจังเลย ไม่เหมือนที่ดาวของเธอเลยชื่อดาวอะไรนะลืมแล้ว อะไรนะ โอ้กุละกุละ <laughs> พอหลังจากที่เธอชื่นชมกับสีสันสวยงามแล้วเธอก็เดินทางกลับไปที่ดาวของเธอแล้วเธอก็ไปแต่งแต้มสีสันที่ดาวของเธอให้มีสีสันและสวยงามมากขึ้น จบ น่ารักไหม <laughs> ได้แล้วช็อกโกแลต ได้แล้วใช่ไหมดูสิ โอ้ได้แล้วแข็งแล้วได้แล้วเหรอ
ใช่ได้แล้วค่ะ
นี่ โอ้ยเดี๋ยวมันจะหล่นไหมอ่ะ
ทำ เหมือนไอติมอะไรนะ
<laughs>
Dairy Queen ไงเห็น
โอ้
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวคว่ำจังเลยอ่ะ ไหนแกะออกมาดูหน่อยอู้ระวังนะลูกได้ไหมอู้สวยจังเลยของโฟกัสสวยมากเลย ดูจี น่ารักอ่ะนี่ของโฟกัสทำนะนี่คนนี้โฟกัสทำ
ดันตรงก้นมันออกมา ดันตรงก้นมันออกมาก็ได้
นางลงก้นออกมา ได้ป่ะ
นิดเดียว
นี่ได้แล้ว ลูกของป้าเดียจีทำไมป้าเดียมันเอียงเอียงไงนะ
สวย
นี่ของป้าเดีย <laughs> ไหนกินเลย อ้าว อร่อย อร่อยอร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นช็อกโกแลตล้วนสตรอเบอรี่ล้วน
อ๋ออันนี้ช็อกโกแลตล้วนสตรอเบอรี่ล้วน
ตัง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 
อะไรอ่ะ เหนื่อยเหนื่อยยังเลย เหนื่อย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สนุกกันไหมเพื่อนๆสนุกมากเลยใช่ไหม
สนุกมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ การทำช็อกโกแลตบิสกิต
เย้ <laughs> อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย กินหมดแล้ว <laughs> เย้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง I Like Channel ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ดิ้ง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 ด้วยนะ
กิ้งกิ้งสิ ดิ้งดิ้ง
ดิ้งดิ้งดิ
ดิ้งดิ้งค่ะ
<laughs> อย่าลืมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย